สวัสดีพี่ๆทางช่องทาง YouTube ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับผมคัดทีเด็ด 3 คู่เน้นๆมาให้พี่ๆนะครับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์กันนะครับผมขอสรุปผลงานภายในกลุ่ม VIP เมื่อคืนนั้นก่อนนะครับที่ผมให้ไว้นะครับเมื่อคืนนะครับผมให้ไว้เป็นบอลเต็ง3บินสเต็ป1บินนะครับบินแรกนะครับตัวเน้น VIP นะครับให้ต่อไปที่ทีมเยือนโรม่าในราคาครึ่งควบลูกนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับโรม่านะครับเอาชนะไปได้2-1นะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับบินต่อไปนะครับให้ต่อไปที่กาลาตาสลายในราคา2ลูกนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับกาลาตาสลายนะครับยิงไม่ถึงเกณฑ์ต่อนะครับยิงไป2-1นะครับบินนี้ขาดทุนเต็มข้อนะครับส่วนอีก1บินนะครับให้ต่อไปที่เจ้าบ้าน Sporting Lisbon นะครับในราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับ Sporting Lisbon นะครับไล่ถล่มเอาชนะไปได้8-0นะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับส่วนบินสเต็ป3 1บินที่ให้ไว้นะครับก็ไม่ทำให้พี่ๆภายในกลุ่มผิดหวังนะครับแต่กันกระจุยกระจายนะครับสำหรับบิน VIP ที่ให้ไว้ทั้งหมดนะครับหักลบกำไรกันแล้วนะครับยังทำกำไรให้พี่ๆภายในกลุ่มกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับบิน VIP นะครับสำหรับพี่ๆสายบอลสดภายในกลุ่มของผมนะครับผมยังพาพี่ๆรันกันต่อเนื่องนะครับพาพี่ๆบวกจุกๆกันทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมยังมีกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับหรือจะเป็นกิจกรรมประกันบินนะครับหรือจะเป็นกิจกรรมต่างๆอีกมากมายภายในกลุ่มนะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับแอดไลน์ @LLL777 นะครับหรือว่าตอง L ตอง7นะครับหรือสแกน QR code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามาภายในกลุ่มผมแล้วนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยสักบาทนะครับแถมยังได้ตัวเน้นตัว V นะครับบอลชุดโครงการนะครับแถมยังมีบอลสดนะครับรันให้พี่ๆตลอดทั้งวันอีกด้วยนะครับผมขอรับประกันเลยนะครับว่าพี่ๆจะได้กันมากกว่าเสียอย่างแน่นอนนะครับมาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะครับวันนี้นะครับคัดมาให้พี่ๆ3คู่เน้นๆนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านเจอกับเบิร์นลี่ย์นะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 2:30 นนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นตัวเต็ง VIP ภายในกลุ่มของผมนะครับผมยังเปิดให้พี่ๆทายผลสกอร์กันเข้ามาในใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ทายถูกนะครับแอดไลน์ @LLL777 นะครับเข้ามารับของรางวัลกันได้เลยนะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของ2ทีมกันก่อนนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่งไป20นัดนะครับชนะ13เสมอ4แพ้3นะครับแต้มมี43แต้มอยู่อันดับที่2นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเบิร์นลี่ย์นะครับแข่งไป21นัดนะครับชนะ3เสมอ3แพ้15นะครับแต้มมี12แต้มอยู่อันดับที่19นะครับส่วนผลงานการพบกันใน 5 นัดหลังสุดนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเอาชนะเบิร์นลี่ย์ไปได้ถึง 5 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ออกไปเยือนเบิร์นลี่ย์นะครับเอาชนะเบิร์นลี่ย์ไปได้3-0นะครับส่วนแฮนดิแคป 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทำเงินจากเบิร์นลี่ย์ไปได้3นัดเสียไป1นัดเจ๊าไป1นัดนะครับจบเกมสูงไป1จบเกมต่ำไป3จบเกมเจ๊าไป1นะครับ มาดูที่ผลการแข่งขันของ2ทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ5นัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ทั้ง 5 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะเป็นศึก FA คัพนะครับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับออกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้1-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทำเงินไป4นัดเสียไป1นัดนะครับจบเกมสูงไป3จบเกมต่ำไป2นะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะ3เสมอ2นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเป็นศึก FA คัพนะครับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับเอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไปได้5-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทำเงินไป2นัดเสียไป3นัดนะครับจบเกมสูงไป4จบเกมต่ำไป1นะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนเบิร์นลี่ย์กันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะ1เสมอ1แพ้3นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเบิร์นลี่ย์นะครับเปิดบ้านเจอกับลูตันทาวน์นะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเสมอกันไป1-1นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของเบิร์นลี่ย์นะครับทำเงินไป3นัดเสียไป2นัดนะครับจบเกมสูงไป1จบเกมต่ำไป4นะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของเบิร์นลี่ย์กันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะ1เสมอ1แพ้3นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเป็นบอล FA คัพนะครับที่เบิร์นลี่ย์นะครับออกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป1-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของเบิร์นลี่ย์นะครับทำเงินไป4นัดเสียไป1นัดนะครับจบเกมสูงไป1จบเกมต่ำไป4นะครับส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคา2ลูกครึ่งนะครับผ่านได้ทั้ง 5 ครั้งเลยนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเบิร์นลี่ย์นะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับผ่านได้1ครั้งนะครับสูงต่ำกำแพงนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคา3ลูกครึ่งนะครับจบเกมสูงไป2จบเกมต่ำไป3นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเบิร์นลี่ย์นะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับจบเกมสูงไป3จบเกมต่ำไป1นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นฝ่ายต่อ2ลูกครึ่งนะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้3ลูกครึ่งนะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ 1.09 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ 16.00 เท่านะครับส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับโกใช้เป็นอันเดอร์ซอนโมราเลสนะครับส่วน4แบ็กโฟใช้เป็นคลายวอลเกอร์นะครับรูเบนดิอาร์นะครับนาธานอาเก้นะครับยอดโก้ควาดิโอนะครับส่วน2กลางรับใช้เป็นโรดิโกเอนันเดสนะครับมัตเจโอโควาชิตนะครับส่วน3กลางรุกใช้เป็นแบร์นาโดซิลวานะครับฟิลโฟเดนนะครับเยเรมี่โดกูนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นอูเลียนอาบาเลสนะครับส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของฝั่งทีมเยือนเบิร์นลี่ย์นะครับที่จะมาในระบบ 4-4-2 นะครับโกใช้เป็นเจมส์แท็ฟฟอร์ดนะครับส่วน4แบ็กโฟใช้เป็นวิตินโยนะครับดาราโอเชียนะครับฮายามาเฮลดาวนะครับอามินอาดาฮิลนะครับส่วน4กองกลางใช้เป็นโยฮันกุดมุนสันนะครับโจชัวคาเรนนะครับโจชัวเบลฮิลนะครับวิซงโอโดแบร์นะครับส่วน2กองหน้านะครับใช้เป็นเซกิอัมดูนี่นะครับกับลิวฟอร์เตอร์นะครับ คาดการณ์ของคู่นี้นะครับใครจะสวนกระแสนะไปเชียร์ทีมเยือนอย่างเบิร์นลี่ย์นะก็ตามสบายนะแต่เชื่อว่าหลายท่านนะก็คงคิดแบบเดียวกันว่านะครับจะเอาอะไรไปสู้นะครับเพราะการเสียแกนหลักไปทีเดียว4คนรวดนะครับและผลงานช่วงหลังนะครับก็พังนะครับแพ้ไปถึง3จาก4นัดอีกด้วยนะครับและไม่ชนะใครเลยนะครับแถมโดนยิงแนวรับไปร่วมๆ7ประตูนะครับนอกจากนี้นะครับชื่อชั้นนะครับและแท็กติกของกุนซือนะครับอย่างแวนซองกอมานีนะครับก็ยังห่างชั้นกับเป๊ปอยู่หลายขุมนะครับอย่าลืมว่าเรือใบสีฟ้านะครับกำลังต้องการ3คะแนนนะครับเพื่อไล่จี้นะครับหงแดงลิเวอร์พูลให้มากขึ้นนะครับฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่ฟอร์มนะครับจะโหดเหี้ยมนะครับแม้จะไร้เงาเฮอร์ลิงฮาลันนะครับมาหลายเกมแล้วซึ่งการ comeback อย่างยิ่งใหญ่ของเควินเดอบรอยน์นะครับที่รอวันฟิตเต็มถังนะครับยิ่งทำให้พวกเขาน่ากลัวมากขึ้นนะครับส่วนทัศนะสุดท้ายนะครับผมจะไปในทิศทางไหนนะครับราคาไหนสวยนะครับค่าน้ำไหนเจ๋งนะครับให้พี่ๆไปตามต่อกันในไลน์ @LLL777 นะครับผมยังมีบอลเต็งบอลสเต็ปให้พี่ๆเพียบนะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับคู่ต่อไปนะครับยังอยู่ที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 2:30 นนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของ2ทีมกันก่อนนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแข่งไป21นัดนะครับชนะ12เสมอ4แพ้5นะครับแต้มมี40แต้มอยู่อันดับที่5นะครับส่วนด้านฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับแข่งไปแล้ว20นัดนะครับชนะ6เสมอ4แพ้10นะครับแต้มมี22แต้มอยู่อันดับที่14นะครับส่วนผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้1นัดนะครับเสมอกันไป3นัดนะครับแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดไป1นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับในบอลลีกนะครับก็เสมอกันไป2-2นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับทำเงินจากเบรนท์ฟอร์ดไปได้แค่1นัดนะครับเสียไป4นัดนะครับจบเกมสูงไป3จบเกมต่ำไป2นะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของ2ทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเป็นศึก FA คัพนะครับที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเปิดบ้านเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป1-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับทำเงินไป2นัดเสียไป3นัดนะครับจบเกมสูงไป3จบเกมต่ำไป2นะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะไป4แพ้ไป1นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 1-0 นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับทำเงินไป3นัดเสียไป2นัดนะครับจบเกมสูงไป3จบเกมต่ำไป2นะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้3-2นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของเบรนท์ฟอร์ดนะครับทำเงินไป2นัดเสียไป3นัดนะครับจบเกมสูงไป4จบเกมต่ำไป1นะครับ มาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของเบรนท์ฟอร์ดกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยนะครับเสมอไป1แพ้ไป4นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับออกไปเยือนวูลแฮมตันในศึก FA คัพนะครับเสมอกันไป2-2นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับทำเงินไป1นัดเสียไป4นัดนะครับจบเกมสูงไป2จบเกมต่ำไป2จบเกมเจ๊าไป1นะครับส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคา1ลูกนะครับผ่านได้3ครั้งเสียไป1ครั้งเจ๊าไป1ครั้งนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะผ่านไม่ได้เลยนะครับเสียไป1เจ๊าไป4นะครับสูงต่ำกำแพงนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคา3ลูกนะครับจบเกมสูงไป1จบเกมต่ำไป1จบเกมเจ๊าไป3นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับจบเกมสูงไป1จบเกมต่ำไป2จบเกมเจ๊าไป2นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกนะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ 1.65 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ 4.33 เท่านะครับส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านสเปอร์นะครับที่จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับโกใช้เป็นกูเยโมวิคาริโอนะครับส่วน4แบ็กโฟใช้เป็นเปโดปอโรนะครับคริสเตียนโรเมโรนะครับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนนะครับเดสตินีอูโดกี้นะครับส่วน2กลางรับใช้เป็นปีแอร์ฮอยเบิร์กนะครับโรดิโกเบนตันกูนะครับส่วน3กลางรุกใช้เป็นดิยานคูรูเซฟกี้นะครับเจมส์แมดิสันนะครับเตโมเวนเนอร์นะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นลิชาริซอนนะครับส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่จะมาในระบบ 3-5-2 นะครับโกใช้เป็นมาร์คเฟลเคนนะครับส่วน3แบ็กโฟใช้เป็นนาธานคอรินนะครับอีธานพินนอกนะครับเบนมีนะครับส่วน5กองกลางใช้เป็นแมตต์โรเออร์เซฟนะครับมิเคลดาวการ์ดนะครับวิทารีจาเนลนะครับมัตเซียอาร์เจนเซนนะครับคีนลูอิสพอตเตอร์นะครับส่วน2กองหน้าใช้เป็นอีวานโตนี่นะครับนีออนโมบายนะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้นะครับแม้ว่าสภาพทีมของทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับจะค่อนข้างแย่ก็จริงนะครับเพราะเสียแกนหลักไปหลายรายมากพอสมควรนะครับในหลายกรณีเลยนะครับทว่าผลงานล่าสุดนะครับก็รวมพลังนะเปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์ไปได้3-2นะครับได้แบบน่าประทับใจเลยนะครับซึ่งเป็น2การทำประตูจาก2ศูนย์หน้านะครับตัวแบกอีกด้วยนะครับฉะนั้นนะความมั่นใจนะครับน่าจะพอมีให้ลุ้นอยู่บ้างนะครับสอดคล้องกับเจ้าถิ่นสเปอร์นะครับที่สภาพทีมก็แย่ไม่แพ้กันนะครับแถมผลงานช่วงหลังๆมาก็เริ่มเสียประตูเยอะนะครับแถมแนวรุกบางครั้งนะบางครั้งก็รู้สึกว่าจะไร้จินตนาการลงไปมากนะครับตั้งแต่ที่ซอนฮุงมินไม่อยู่นะครับฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่งานนี้จะขอเทใจไปบอลรองนะครับผมขอฟันธงนะครับให้ลองไปที่ฟอเรสต์นะครับไม่เสมอ 2-2 นะครับก็เสมอแค่ 1-1 นะครับคู่สุดท้ายในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านเจอกับเชลซีนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 3:15นะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับลิเวอร์พูลเจ้าบ้านนะครับแข่งไป 21 นัดนะครับชนะ 14 เสมอ 6 แพ้ 1 นะครับแต้มมี 48 แต้มอยู่อันดับที่ 1 นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเชลซีนะครับแข่งไป 21 นัดนะครับชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 8 นะครับแต้มมี 11 แต้มอยู่อันดับที่ 9 นะครับส่วนผลงานการพบกันใน 5 นัดหลังสุดนะครับลิเวอร์พูลนะครับไม่เคยเอาชนะเชลซีได้เลยนะครับเสมอกันไปทั้ง 5 นัดเลยนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับลิเวอร์พูลออกไปเยือนเชลซีเสมอกันไป1-1นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับลิเวอร์พูลทำเงินจากเชลซีไม่ได้เลยนะครับเจ๊าไป2นัดเสียไป3นัดนะครับจบเกมต่ำไป5นะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของ2ทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับ5นัดหลังสุดชนะ4เสมอ1นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านเจอกับนอริชซิตี้ในศึก FA คัพนะครับเอาชนะไปได้5-2นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลนะครับทำเงินไป3นัดเสียไป2นัดนะครับจบเกมสูงไป2จบเกมต่ำไป3นะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดชนะ4เสมอ1นะครับโดยที่นัดล่าสุดเปิดบ้านเจอกับนอริชนะครับเอาชนะนอริชไปได้5-2นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของลิเวอร์พูลนะครับทำเงินไป3นัดเสียไป2นัดนะครับจบเกมสูงไป3จบเกมต่ำไป2นะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนเชลซีกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับโดยที่นัดล่าสุดในศึก FA คัพนะครับเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่านะครับเสมอกันไป0-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของเชลซีนะครับทำเงินไป2นัดเสียไป2นัดเจ๊าไป1นัดนะครับจบเกมสูงไป2จบเกมต่ำไป3นะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของเชลซีกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดชนะ1แพ้4นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเชลซีออกไปเยือนมิดเดิลสโบนะครับในศึกลีกคัพนะครับแพ้กับมิดเดิลสโบไป1-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของเชลซีนะครับทำเงินไม่ได้เลยนะครับเสียไป4เจ๊าไป1นะครับจบเกมสูงไป3จบเกมต่ำไป2นะครับส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับลิเวอร์พูลนะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคา1ลูกนะครับผ่านได้2ครั้งเสียไป1ครั้งเจ๊าไป2ครั้งนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเชลซีนะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับผ่านไม่ได้เลยนะครับเสียไป4ครั้งเจ๊าไป1ครั้งนะครับสูงต่ำกำแพงนะครับลิเวอร์พูลนะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคา3ลูกนะครับจบเกมสูงไป3จบเกมต่ำไป2นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเชลซีนะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับจบเกมสูงไป1จบเกมต่ำไป4นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับเป็นฝ่ายต่อ1ลูกนะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ 1.54 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ 4.81 เท่านะครับส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับที่จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโกใช้เป็นอาริซงเบเกอร์นะครับส่วน4แบ็กโฟใช้เป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับอิบราฮิมโกนาเต้นะครับเวอร์จิลฟันไดนะครับโจโกเมนนะครับส่วน3กองหน้าใช้เป็นโดมินิกบอสไลนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับเคอร์ติสโจนนะครับส่วน3กองหน้าใช้เป็นดิโอโกโชต้านะครับดาวินนูนเยสนะครับหลุยดีอาร์ตนะครับส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของฝั่งทีมเยือนเชลซีนะครับที่จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับโกใช้เป็นยอเย่เปโตวิชนะครับส่วน4แบ็กโฟใช้เป็นอักเซลดิอาซี่นะครับเยโกซิวานะครับเรวีโควิลนะครับเบนชีเวลนะครับส่วน2กลางรับใช้เป็นมอยเซไคเซโดนะครับเอนโซเฟร์นันเดสนะครับส่วน3กลางรุกใช้เป็นโนนี่มาดูเอเก้นะครับคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับราฮิมสเตอร์ลิงนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นโคลพอลเมอร์นะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้นะครับไม่แปลกนะที่เลดจะเปิดมาเอียงซ้ายเจ้าบ้านมากขนาดนี้นะเพราะทีมเยือนอย่างเชลซีค่อนข้างเสียหายนะและมีปัญหากับการหายตัวไปของตัวหลักพอสมควรนะแถมผลงานล่าสุดที่ทำนะก็แค่เจ๊ากับแอสตันวิลล่าไป0-0ในศึก FA ครับนะครับยิ่งตอกย้ำนะว่าตัวหลักชุดนี้นะยังขาดประสิทธิภาพอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับส่วนทางกับเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลนะที่ฟอร์มการเล่นดีวันดีคืนนะครับยิ่งช่วงนี้นะเร่งเค้นฟอร์มเก่งนะแจ่มออกมาได้ทั้งตัวหลักนะตัวสำรองนะหรือแม้กระทั่งเยาวชนที่ดันขึ้นมานะครับต่างก็โชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจกันทั้งนั้นนะครับเรียกว่าบอลระบบของแท้นะครับ แน่นอนนะครับว่าการได้บู๊ต่อเนื่องในแอนฟิลด์นะครับก็น่าจะเพิ่มความมั่นใจได้มากขึ้นหลายเท่านะครับเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมนะครับแนะนำอยู่ต่อนะครับให้ลิเวอร์พูลนะครับชนะที่3-1นะครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันพุธที่ 31 มกรานะครับโดยผมทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับผมคัดมาให้พี่ๆ3คู่เน้นๆนะครับพี่ๆชอบคู่ไหนนะครับก็เลือกตามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแอดไลน์ @LLL777 นะครับหรือว่าตอง L ตอง7นะครับหรือสแกน QR code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ดทอมมี่นะครับต้องขอลาพี่ๆไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ